ครับผมอันนี้งานซ่อมนะครับผม ตรวจเช็คดูแล้วนะครับ ตัวมอเตอร์ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวลูกปืนอะไรผมจับอยู่แล้วมันยังโอเคอยู่คราวนี้ปัญหาคือถ้า pinion มันรูดขึ้นมาเนี่ย คือก่อนเราเล่นเราหมั่นเช็คนิดนึงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเห็นว่า pinion มันรูดออกมานะครับ เอานิ้วดันมันเข้าไปนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเอาคีมจับตัว pinion แล้วก็จับมอเตอร์หมุนมันก็ไม่หมุนนะครับมันไม่ได้ฟรีถ้ามันฟรีนี่คืออาจจะต้องเปลี่ยนมอเตอร์ทั้งชุดนะครับเพราะว่าแกนมันอาจจะรูดไปนะครับแต่คราวนี้ผมดูแล้ว pinion ก็ยัง ปกตินะครับไม่หักไม่ก่อนไม่แตก นะครับผมยังสามารถใช้งานได้นะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าของชิ้นไหนมันยังเกิน 80% ไปเนี่ย ยังใช้งานได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแต่ถ้าดูแล้วประสิทธิภาพต่ำกว่า 80% ก็ควรเปลี่ยนนะครับเพราะพวกนี้มันหมุนด้วยรอบสูงนะครับผม โอเคครับแต่ที่น่าจะต้องเปลี่ยนนี่มีปัญหาก็คือน่าจะเป็นตัว FC นะครับตัวบอร์ด Flight Control นะครับผม เพราะว่า ลองบินดูแล้วมันมีอาการ มันเทไปข้างหน้าแบบน่าเกลียดมันกันยากครับ พอกำลังจะยกลำมันก็จะ หน้าเอียงไปทางด้านหน้าเลยนะครับผมทั้งที่เราตั้งบอร์ดตรงนะครับนี่ผมเช็คระนาบเอาตัวระดับน้ำมาเช็คนะครับบอร์ดมันก็ตรงนะครับ น่าจะเป็นที่ Flight Control ส่วนตัวอื่นผม ว่าไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ นะครับเพราะว่าดูแล้ว ไอตัวขันยึด main gear ข้างล่างนะครับก็โอเคนะครับขณะเมื่อกี้ผมบินแล้วอาการมันสั่น นะครับมันก็ยังไม่รูดนะฮะผมหยิบดู เนี่ยครับ เห็นไหมครับตัวน็อตล็อก main gear ก็ยังไม่รูดนะครับผม เพราะว่าตรงนี้ไอ้ตรงนี้แค่ล็อกเพื่อไม่ให้ main shaft เนี่ยมันหลุดขึ้นมาตอนมีแรงยกนะครับเพราะแรงยกเนี่ยมันจะเกิดแรงขึ้นทางแนวนี้นะครับทิศทางนี้นะครับถ้าไม่มีน็อตตัวนี้ล็อกอยู่นะครับ ตัว ชุด hinge จะหลุดมาทั้งชุดเลยครับผม แต่คราวนี้ผมลอง test บินมาแล้วเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าอาการมันไม่ดีนะครับอาการมันสั่นตัวน็อตนี่ก็ยังไม่คลายออกมาเลยนะครับแสดงว่าใช้ได้นะครับไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยนตรงนี้ นะครับส่วน spindle กับ main shaft นะครับก็ ดูยังโอเคอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน โอเคงั้นเดี๋ยวผม เอาตัว flight control ตัวใหม่มาเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลอง test บินกันนะครับ ว่าอาการมันจะนิ่งขึ้นไหม เพราะเมื่อกี้ผม คือตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ ผมมันไม่สามารถบินข้างนอกได้นะครับ เพราะมันไม่ค่อยมีแสงไฟ เมื่อกี้บินในบ้านแล้วรู้สึกว่าเอาไม่อยู่นะครับ ก็เลย น่าจะต้องเปลี่ยน flight control เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยแล้วก็เดี๋ยวลองบินเลย น่าจะดีขึ้นนะครับ โอเคครับ คือถ้า hop ในบ้านได้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ พื้นที่ภายนอกมันกว้างกว่า โอเคครับ เดี๋ยวมาลองบินกันครับ ผมขอเปลี่ยนก่อน โอเคครับผมส่งงานซ่อมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวลอง test โอเคครับผมก็ประมาณนี้ โอเคครับ หลังจากเปลี่ยนบอร์ด flight control ครับ ดูบินนิ่งนะครับ อันนี้ผมตั้งเกณฑ์หางเอาไว้น้อยๆนะครับ จะได้บินง่ายๆ ไม่วูบวาบ ไม่ต้องถึงกับขนาด 3D โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับ อาการบินก็ตามคลิปครับ ในที่แคบๆประมาณนี้ พอ hop ได้ก็ที่โล่งๆก็สบายครับ โอเคครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าค่าที่ปรับไปรู้สึกว่ามันช้าไปก็ค่อยไปเพิ่ม ตัว rate เอานะครับผม อันนี้ผมปรับให้พยายามให้มันบินนุ่มที่สุด โอเคครับผม ส่งงานครับ เรียบร้อยนะครับผม หลังจากบินนะครับ ก็ตัว flight control นี้นะครับ เปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเทปฟองน้ำแปะตรงนี้ไว้ให้หน่อยนะครับผมจะได้กันกระแทกแล้วก็ เผื่อเวลาการเสียดสีหรือการกระแทกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดลำตกกระแทก ฟองน้ำจะได้รับไปได้หน่อยหนึ่งนะครับผม โอเคครับ อาการก็ตามคลิปนะครับ อันนี้ก็คือ ไล่เช็ค pitch ของใบกับเปลี่ยน flight control เท่านี้ครับ ส่วนอะไหล่ตัวอื่นผมดูแล้ว มันยังทำงานได้นะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าต้องการอาการที่ นิ่งแล้วก็เหมือนเบิกใหม่เลยนี่ต้อง ชุด head ครับ เพราะว่าชุด head อันนี้ก็ มันตกมานะครับ บางทีการทำงานมันก็ไม่ได้สมบูรณ์ 100% แต่เพียงแต่ว่าผมใช้ pitch gauge วัดเบื้องต้นแล้วผมว่าองศามันยังได้อยู่นะครับ โอเคครับผมก็ลองบินดูนะครับ ยังไงก็ถ้าไม่ถูกใจอาการ rate ที่ปรับไปปรับแก้ที่รีโมทเอานะครับ ผมตั้ง rate หางเอาไว้ให้น้อยๆนะครับ มันจะได้ไม่หวือหวา นะครับ เพราะว่าฮอเล็กมันอาการเร็วกว่าฮอใหญ่นะครับ ไปตั้ง rate หางเยอะเดี๋ยวหางมัน หมุนเร็วเกินไปนะครับ เราจะกันไม่ทันตกใจสาดเข้าหาตัวเองเดี๋ยวจะเจ็บตัวได้นะครับ ครับผมก็นี่นะครับ ตัวที่เปลี่ยนนะครับก็คือตัวนี้นะครับ <coughs> Flight Control นะครับผม นี่นะฮะ โอเคครับ ส่วนใหญ่มันอย่างว่าครับมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวเล็กๆนะครับ แล้วฮอตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับ2เซลล์นะครับ <coughs> ตี 3D ได้นะครับ แสดงว่าฮอมันแรงพอสมควรเลยครับ ตกกระแทกมาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นเล็กๆบางทีมันก็พังได้นะครับผม ทำงานผิดปกติได้นะครับ โอเคครับผม จุดอื่น <coughs> ผมว่ามันใช้งานได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน อย่าง pinion อย่างมอเตอร์อะไรเงี้ย ตอนแรกลูกค้าโน้ตมาว่า มอเตอร์ pinion พวกนี้นะครับ แล้วก็ disc head นะครับ disc head ลูกค้าที่ลูกค้าบอกว่าไขไม่ออกหัวจะเสียนะครับ ก็ไขได้แล้วนะครับ คือพวกนี้เขาใส่น้ำยาล็อกเกลียวมานะครับ บางทีมันจะไขยากนิดนึง เพราะว่า จุดที่เป็นน็อต โลหะกับโลหะส่วนใหญ่นะครับ <coughs> ควรจะต้องใส่น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ เพราะว่ามันคลายได้ แต่ที่เป็นโลหะกับพลาสติกเขาจะไม่ใส่น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ <coughs> เพราะว่ามันอาจจะทำให้เนื้อพลาสติกกรอบยุ่ยนะครับผม โอเคครับ ก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้แล้วก็เซต เอา pitch gauge จับนะครับ ซ้ายขวาอาการก็ประมาณนี้ ถ้าต้องการนิ่งกว่านี้คงต้องยกชุด head ชุดนี้ใหม่ <coughs> นะครับผม อาการถึงจะเหมือนเบิกใหม่นะครับ โอเคครับผม แต่ผมว่ามันบินโอเคแล้วนะ ผม hop ในบ้านได้ก็นิ่งระดับหนึ่งนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับเทปฟองน้ำที่ผมแปะไปให้นะครับ จะได้กันกระแทกได้ระดับหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เพราะว่าบริเวณนี้มันอยู่ชิดกับ canopy ด้านบนนี้นะครับเผื่อบางทีตกกระแทกก็ จะได้ซับแรงกระแทกได้บ้าง อันนี้เวลาลูกค้า เล่นนะครับ กราฟ pitch curve นะครับ ขอโทษนะครับ throttle curve นะครับ กราฟคันเร่งนะครับ ผมปรับเอาไว้ให้นะครับ ค่าโรงงานมันจะมาเป็น 0 8 5 8 5 8 5 8 5 นะครับ ก็คือมันจะเป็นทะแยงนิดเดียวแล้วก็ ตรงเลยนะครับ มันเอา idle มาผสมกับกราฟปกตินะครับ ข้อดีก็คือตอนขึ้น มันจะ รอบมันจะนิ่ง เพราะว่าจาก0ปุ๊บมันเด้งไป 85 เลย รอบมันก็จะพอฮอมันจะ หมุนนิดเดียว รอบมันก็จะเป็น 85 มันก็จะดูโอเคค่อนข้างนิ่ง แต่ข้อเสียก็คือเวลาลงจอดครับ ลูกค้าหลายท่านเวลาลงจอดแล้วบอกผมว่าขาสกีมันชอบกระแทกหักนะครับ ก็เพราะว่ารอบมันยังสูงอยู่นะครับ เนี่ยสมมตินะครับเราเร่งจากตรงนี้นะครับ เร่งขึ้นไปนิดเดียวมันเป็นรอบ 85 แล้วไง นะครับ เพราะว่าระยะที่2มันก็ปรับเป็น 85 แล้ว ดันขึ้นไปสุดยังไงมันก็เป็น 85 คราวนี้ที่ฮอมยกตัวเองได้เพราะว่า pitch มันเปิดบวกลบนะครับ โอเค ตอนขึ้นเนี่ยไม่มีปัญหา แต่หลายท่านนะครับ ใช้ขาสกีเปลืองมากนะครับ แล้วก็บางทีลงกระแทกแรงจน ชุดฟินหางไปด้วยนะครับผม เพราะว่าเวลาลูกค้าลงจอด ต่อให้ลด stick คันเร่งลงมาเหลือ 50% 40% แต่รอบมันยังเป็น 85% อยู่ แต่ pitch มันกลายเป็น pitch ลบแล้วนะครับ รอบจัดพอมี pitch ลบมันก็ดึงลำลงพื้นอย่างเร็วนะครับผม เวลาตอนลงจอดมันก็เลยไม่นุ่ม เดี๋ยวพอลูกค้าเล่นกราฟที่ผมปรับไปให้ลูกค้าจะรู้สึกว่าตอนลงจอดมันนุ่มนะครับ แต่แค่ว่าตอนขึ้นเนี่ยจะมีอาการขย่มบ้างสั่นบ้างนะครับ เพราะว่ามันต้องรอรอบให้ได้นะครับ พอรอบดัน stick เกินครึ่งขึ้นไปนะครับ อาการลำที่มันขย่มขย่มมันจะนิ่ง พอนิ่งเสร็จลูกค้าก็ยกลำขึ้นไป พอ pitch บวมก็ยกลำขึ้นไป เฮลิคอปเตอร์ไปวัดบนฟ้านะครับ ถ้าอยู่บนฟ้าเสร็จตัวนี้ยังเขย่าสั่นๆแสดงว่าไม่สมบูรณ์ อันนั้นคือต้องเอาลงมาเช็คว่ามีอะไรผิดปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเขย่าที่พื้นนะครับ แต่พอขึ้นไปบนฟ้านิ่ง อันนี้ก็คือปกติครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไร มันเขย่าเพราะว่ารอบมันยังไม่ได้นะครับ โอเคครับผม ที่เหลือก็ตอนบินนะครับ ถ้าลูกค้าไม่พอใจ rate ก็อย่าลืมนะครับ ปรับ rate หางนะครับ ผมปรับ rate หางไปให้น้อยๆ โอเคครับ